To take control of my whole body. Just a touch of your love, just a touch of your love.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Dao Dy Channel นะคะ วันนี้นะคะ ดาวก็จะพาทัวร์คฤหาสน์สุดหรูนะคะ แบบหลังนี้คือแบบหรูมากๆ มากๆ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 เลย ไม่เหมือนคลิปก่อนนะ อันนั้นจะเป็นบ้านแบบบ้านหรูเฉยๆ แต่อันนี้คือคฤหาสน์เลย คือแบบว่าหลังใหญ่มาก งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลยไปเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูเลยดีกว่า ในส่วนตรงนี้น่าจะเป็นโรงรถนะเนี่ย ใช่ไหม ทุบๆ เออ น่าจะใช่ โอ้โห คือรั้วบ้านยาวมาก ฟูด นี่เจอแล้วเจอแล้วเดินเข้ามาแล้ว โอ้โห เป็นบ้านคฤหาสน์สุดหรูหลังสีขาวนะคะนี่ เราก็เดินขึ้นมาเลย ตรงนี้มีสระน้ำด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของบ้านกันเลยดีกว่า ไปเลย นี่ ขึ้นมาปุ๊บ เปิดเข้ามานี่จัดตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นมุมรับแขกนะคะ โอ้โห หรูมาก โคมไฟสวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะ เออ อันนี้น่าจะเป็นส่วน อ่า โต๊ะนั่งกินข้าว นั่งกินได้ทั้งหมดหกคนนะ อันนี้ก็เป็นชั้นวางของชิวๆ ชั้นแรก อันนี้น่าจะเป็น อ่า อันนี้เป็นห้องครัว โอเค ตรงนี้เป็นห้องครัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดออกมาก็เป็นรับลม ไอ้ระเบียง โอเค ปิดประตูก่อน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นห้องอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นห้องน้ำ อ๋อ อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะ นู่นก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็ต้องเป็นห้องรับแขก เป็นห้องนอนของแขกนะคะ ก็จะจัดแบบนี้ มีทีวีให้ด้วย เป็นห้องที่อยู่แบบมุมด้านหน้าเลย แบบ อ๋อ มีห้องน้ำในตัว โอเค ห้องรับแขกใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นแขกพิเศษนะ เดี๋ยวเราดูมุมนี้แล้วเราไปดูมุมนู้นกันเลยดีกว่า ไปเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องรับแขก แต่เป็นห้องเล็กหน่อย ใช่ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นแขกปกติ น่าจะเป็นแขกที่ไม่ค่อยพิเศษมาก อันนี้ยังไม่จัดเลยห้องว่างเฉย โอเค ในส่วนของตรงนี้ โอ้โห นี่คือโทรทัศน์หรูอลังการมากเลย น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะเนี่ย โซฟาก็ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย อันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานส่วนตัว มีโทรทัศน์ใหญ่อีกแล้ว นี่ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ ปึ๊บ เป็นห้องทำงานส่วนตัวนะ เป็นห้องส่วนตัวที่ใหญ่มาก ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนี่ออกไปว่ายน้ำ สระน้ำคือใหญ่มาก ฟู ใหญ่จริงๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรือนเล็ก เป็นเรือนเล็ก สำหรับ เอ่อ เป็นบ้านคนรับใช้ก็ได้ แต่อยู่คนละฟากกับห้องครัวเลย อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขึ้นบันไดไปเอา บันไดก็หรูเหมือนกัน หรูไม่ใช่น้อย โอ้ ตรงนี้มองเห็นเกือบทุกมุมห้องเลย พอขึ้นบันไดมาปึ๊บปึ๊บ โอ้ อันนี้ชั้นสองจะเป็นพรมหน่อย มีพรม เป็นพรมลายตารางนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องอีกแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็นห้องเหมือนเดิม อืม อันนี้ก็เป็นมุมนั่งคุยกัน อันนี้จะเป็นระเบียงนะ ระเบียงมีระเบียงสองระเบียงตรงนู้นด้วย โอเค ว้าว มีโทรทัศน์ คือบ้านหลังนี้ โทรทัศน์เยอะมาก มีแต่อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นห้องนอน แน่เลย ชั้นสองนี้จะมีห้องนอน บ้านหลังนี้น่าจะมีเก้าห้องนอนไหม เดี๋ยวเราไปดูแค่ห้องนี้พอ เพราะว่าห้องนี้มีระเบียงนะคะ โอ้โห นอกจากจะมีระเบียงแล้วก็ยังมีโทรทัศน์ด้วย โทรทัศน์จอใหญ่มากนี่ นอนดูบนเตียงได้เลย นี่ก็เป็นห้องน้ำ แล้วก็มีระเบียงนี่ไง มีระเบียงสองที่ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูห้องมุมนั้น มันมีห้องที่เชื่อมกันได้ด้วยนะ น่าจะจัดไว้ให้กับพี่น้องอ่ะ นี่ห้องนี้ อ๋อ ห้องนี้เป็นมุม เป็น อ่า เป็นธีมสีชมพูหวานแหวว น่าจะเป็นห้องสำหรับลูกสาว นี่มีเชื่อมกัน น่าจะเป็นเชื่อมกันกับห้องพี่ชายนะเนี่ย มุมคนละโทนกันเลย สีเข้ม มาทางนี้สีชมพู ไปทางนี้สีเข้ม สีชมพู สีเข้ม โอ้ โอ้ นี่มันเชื่อมกันได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง อืม เอาไว้มารับลม โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ เราจะพาทัวร์กันแบบรีบๆนะคะ เดี๋ยวคลิปมันยาว นี่ ชั้นสองคือสวยมาก แต่ละโคมไฟแต่ละอันก็มีความปราณีตสวยเหมือนกัน ความสว่างของบ้านก็โอเคพอใช้ได้ โอเคก็จะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันว่าภาพบรรยากาศรวมๆมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พาทัวร์ บ้านคฤหาสน์หรูของเราประมาณนี้แหละ เอ้ย เมื่อกี้เกือบตก นี่ก็ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับคฤหาสน์หรูหลังนี้คือ ดาวสร้างเองกับมือนะคะ ก็ ภูมิใจอยู่ อ่าโอเคเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามดาวด้วยนะคะ และอยากให้ดาวทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปกันนะ บ๊ายบาย